รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat from Ba Ton Ton, the hits, the feet dance.
ไทยทีวีสีช่อง3และผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซีร่วมกับบริษัท S&C Emporium จำกัดเต็มใจเสนอยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
Let's sing this pretty song.
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
Let's come รำวง and enjoy สงกรานต์ Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat from Ba Ton Ton, the hits, the feet dancing สงกรานต์
Here you, my dearest love, my heart's holding and fluttering, my little soul will keep
สวัสดีค่ะ พบกับไอซี่ตรีชดาเช่นเคยนะคะ ในรายการยกโขยงยกขยี้ค่ะ และตอนนี้นะคะไออยู่ตรงหน้าศาลกรมหลวงชุมพรค่ะ แล้วเดี๋ยวไอซ์จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปกราบสักการะกรมหลวงชุมพรก่อนที่ไอซ์จะพาคุณผู้ชมไปชิมร้านอาหารอร่อยๆค่ะ
Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat from Ba Ton Ton, the hits, the feet dancing สงกรานต์ Enjoy the holiday, the game we
คุณแม่
ค่ะ
ทำไมหอยคุณแม่ใหญ่ขนาดนี้
ถ้ามือไม่ใหญ่จริงไม่ต้องมาวัดหอยที่ร้านนะคะ
คุณผู้ชมคะอยากให้เทียบกับหน้าไอซ์นะคะ
<laughs> อ่ะ
ดู อุ้ยเจอปลากระพงแล้ว ตัวใหญ่มาก
ปลากระพง
อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ปลากระพงใช่ไหมคะ อันนี้ประเภทเดียวกันไหมทำไมเขาไซส์ใหญ่จัง แล้วอันนี้คะ
ปลาฟาร์ม
อ๋อ มีความแตกต่าง ปลาทะเลจะตัวใหญ่นะคะ ส่วนปลากระพงฟาร์มเนี่ยก็จะตัวไซส์ประมาณนี้ รสชาติต่างกันไหมคะ ต่างกันเหรอคะ เป็นยังไงบ้างคะ อยากทราบ สุดยอดเลย มีหน้าล่ะ ร้านลูกค้าเยอะ อร่อยจริงๆ แล้วพี่เขาไม่ได้ตวงอะไรมากเลยนะ จริงๆ ก็อร่อยมาจากไอ้ด้วยนะ
Let's splash away, we dance all day. Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงอร่อยติดดาวค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเขาว่าวันนี้ไอซ์จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชิมร้านอาหารอร่อยๆ แล้ววันนี้เราเริ่มต้นที่ซีฟู้ดเลยค่ะ ที่อยู่ข้างๆของไอซ์ต้องสวัสดีคุณแม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่
แม่แอ๋วค่ะ
แม่แอล
อ่าอืม
คุณแม่ขาวันนี้จัดมาเยอะขนาดนี้ไอซ์จะทานหมดไหม แต่ที่สะดุดตาที่สุดเลยคุณแม่
ค่ะ
คือหอย คุณแม่
ค่ะ
ทำไมหอยคุณแม่ใหญ่ขนาดนี้
ถ้ามือไม่ใหญ่จริงไม่ต้องมาวัดหอยที่ร้านนะคะ
คุณผู้ชมคะอยากให้เทียบกับหน้าไอซ์นะคะ
<chuckles>
ดู อ่ะวันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
แนะนำก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าทานเล่นเลยอันนี้จะต้องเป็นหมึกไข่ต้มหวาน
อ๋อนี่นะ
ค่ะทานกับซีฟู้ดค่ะ
คือเราทานเล่นๆก็ได้นะคะโอเค
ทานเล่นก่อนหมึกจานแรกที่คนสั่ง
ค่ะแล้วก็ต่อมา
มาปากน้ำปานค่ะอันที่สองถ้าจะทานกับข้าวก็ต้องเป็นแกงส้มไข่ปลา
โอ้ไข่ปลาไข่ปลาอะไรคะเนี่ย
ค่ะ ไข่ปลาริวกิวค่ะทานกับแกงกั้บยอดมะพร้าวนะคะ
โอ คุณแม่ค่ะร้านคุณแม่นี่เล็กๆไม่มีเลยนะไข่ปลายังใหญ่เลยอะ
เอาไม่ใช่ค่ะเพราะเขาเป็นคนหน้าใหญ่ใจโต
<laughs> หน้าใหญ่หน้าใหญ่
<chuckles>
ต่อมาค่ะ
อืมค่ะถ้าแกงส้มก็ต้องทานกับข้าวผัด
ข้าวผัดปู
อันนี้ ข้าวผัดปูเนื้อก้อนค่ะ
โอ้โหเนื้อปูแบบเห็นชัดเน้นๆมากเลยแล้วต่อมาก็คือ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นแกงส้มไข่ปลายอดมะพร้าวนะคะ
โอ
เป็น signature ของที่ร้าน
้ แม่ขา
ค่ะถ้าใครมาแล้วต้องสั่ง
เล็กเล็กมากใหญ่ๆนี่คุณแม่จริงๆเลยไข่ปลายังใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมใหญ่มากเดี๋ยวอยากให้ดู
อ่า <chuckles> ค่ะ <chuckles> แล้วก็ยอดมะพร้าวหน่อยแล้วก็ทานกับ
ทานคู่กับอะไรคะ
ข้าวผัดปูเนื้อก้อนค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชม
ลองชิมดู
ไข่ปลาใหญ่จริงๆนี่นะ
นะคะ ชิมรสชาติด้วย <chuckles>
ปกติจะเห็นเล็กกว่านี้ประมาณ3เท่า
ขอบคุณค่ะอืม
ใหญ่แต่มีรสชาติอร่อยมากๆแล้วก็นิ่มด้วยเพราะว่าเราจะตั้งไฟไม่นานถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องทานกับข้าวผัดปู
ใช่ค่ะผัดปูแกงส้ม
แล้วคุณผู้ชมค่ะปูเนี่ยบอกเลยมาที่นี่ไม่มีผิดหวัง
ค่ะ
ไม่ใช่เศษเนื้อปูนะคะ
อืม
อันนี้คือเป็นแบบเนื้อปูก้อนเบลเลอร์เทอร์เลย
ค่ะ
นี่นะ เดี๋ยวจะชิมคุณแม่ค่ะแล้ว ลูกค้าส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นลูกค้านักท่องเที่ยวหรือว่า
ใช่ค่ะ
ลูกค้าประจำ
ก็ถ้า หลักเลยก็คนกรุงเทพส่วนมากถ้าคนเที่ยวก็เทศกาลเนี่ยคนจะเยอะสามชั้นนี่เต็มอะค่ะ
อันนี้มีกี่ชั้นคะ
สามชั้นค่ะ
รับรองคนได้ทั้งหมดประมาณกี่มีกี่โต๊ะคะ
ได้ทั้งหมด200โต๊ะค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
อืม 10 โมงเช้าค่ะแล้วก็ครัวปิด3
10 โมงเช้า
ทุ่มแล้วร้านปิด4 ทุ่ม
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตชิมปูเน้นๆก่อนนะคะ
ชิมก่อน
Dash away, we dance all day.
อืม
Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy
เต็มคำมาก บอกเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครอยากทานอาหารซีฟู้ด ไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียวนะคุณแม่ของคุณแม่
ค่ะต้องรสชาติด้วย
รสชาติได้ด้วยแล้วก็ต้องสดด้วยอันนี้สำคัญใครทานซีฟู้ดนี่ต้องสดต้องมาที่ร้าน
อ่า ใช่ ค่ะ OX Seafood เท่านั้น
OX Seafood อยู่ตรง
ค่ะ ปากน้ำปานค่ะห่างจากหัวหินมาแค่20โลปากน้ำปานจังหวัดประจวบนี่เองค่ะ
ร้านคุณแม่นี่เปิดมานานกี่ปีแล้วคะ
ก็ประมาณเกิน60แล้วค่ะแล้วรุ่นยายแล้วก็มารุ่นแม่
เกิน 60
อ่า
ปีนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
60แล้วค่ะ <chuckles> ตั้งแต่รุ่นยายแล้วค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> โอ้อร่อยจริงๆรับรองการันตีด้วยการที่แบบว่าอายุยาวนานขนาดนี้คือฝีมือฉะนั้นแน่นอนรับรองอร่อยจริงๆเลยค่ะ
เออ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ทีนี้เป็นของทานเล่นเนาะ
ทานเล่นค่ะ
อันนี้คือต้องไม่ต้องทาน
หมึกต้มหวานหมึกไข่ต้มหวานทานกับซีฟู้ดทานได้ค่ะทานเล่นก่อน
ไม่ต้องทานกับข้าวก็ได้เนาะ อ๋อแต่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยนึง
มันก็จะเพิ่มรสชาติคำว่าจัดจ้านขึ้นอีกแต่ถ้าไม่ชอบก็ทาน
คุณผู้ชมค่ะอันนี้คือไข่ปลาหมึก
อืม
เน้นๆเลยเหมือนกันนะคะเพราะในตัวปลาหมึกเนี่ยก็จะมีไข่
ค่ะ มีไข่อยู่ใน
แล้วเราก็เพื่อไม่ให้เลี่ยนมาก
ไข่
ก็ต้องตัดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะที่กินอาหารอร่อยนี่แบบว่ามาทะเลเนี่ยต้องคุ้มแน่ๆเลย
สิ ค่ะ
And fluttering, my little soul will keep
ลอง ได้เลยค่ะคุณแม่อร่อยมากๆเลย
ค่ะ
แล้วก็คุณแม่บอกว่าทางร้านเนี่ยมีพิเศษด้วยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมาทานอาหารที่ร้านนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าเช็คอิน
อืม
หมายความว่าคุณลงเช็คอินเอาไปในมือถือโซเชียลเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณจะได้พิเศษน้ำอิตาเลียนโซดา1แก้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากให้คุณแม่เนี่ย
อืม
บอกคุณผู้ชมด้วยว่าเบอร์โทรอะไรเวลามาตั้งพิกัดอะไรง่ายๆ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ OX Seafood นะคะเบอร์โทร 0816671010 นะคะ หรือเบอร์ทางร้านมีสำรองอีกเบอร์หนึ่งก็ 032 631230 นะคะ ตั้งพิกัด OX Seafood ได้เลยนะคะ ห่างจากหัวหินแค่ 20 โลค่ะ อืม
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมามี
อืม
Delivery ไหมโทรสั่งแบบ
ถ้าในปากน้ำปราณเนี่ยเราส่งให้ฟรีค่ะแต่ข้างนอกไม่ได้ส่งค่ะเพราะว่า
อ๋อ โอ้
เราค่อนข้างถ้าเทศกาลนะวันหยุดอาจจะเลิกจะทำไม่ทัน
บางทีใครนอนอยู่บ้านพักห้องพักแบบว่าไม่อยากจะออกไปข้างนอกโทรสั่งในบริเวณนี้ส่งฟรีเลย
อืม อืม ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
สะดวกมากค่ะอุ๊ยวันนี้ไอต้องขอขอบคุณคุณแม่มากๆที่จัดสรรอาหารอร่อยๆมาให้ไอได้ชิมนะคะขอบคุณมากค่ะคุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าไอจะพาคุณผู้ชมไปช็อปที่ตลาดของสดเยอะแยะมีมากมายรอชมนะคะไอจะพาคุณผู้ชมไปช็อปอะไรที่ไหน
ในปากน้ำปราณค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
My baby, let's splash away. We dance all day. สงกรานต์ Let's sing this pretty song. Let's come.
อุ้ยเจอปลากระพงแล้วตัวใหญ่มาก
ปลากระพง
อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ปลากระพงใช่ไหมคะอันนี้ประเภทเดียวกันไหมทำไมเขาไซส์ใหญ่จัง แล้วอันนี้คะ
ปลาฟาร์ม
อ๋อ มีความแตกต่างปลาทะเลจะตัวใหญ่นะคะส่วนปลากระพงฟาร์มเนี่ยก็จะตัวไซส์ประมาณนี้ รสชาติต่างกันไหมคะ ต่างกันเหรอคะเป็นยังไงบ้างคะอยากทราบ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ บิ๊กซี
คุณผู้ชมคะตอนนี้ไออยู่ที่ตลาดตำบลปากน้ำปราณนะคะ ก่อนที่เราจะไปช่วงทัวร์ทั่วตลาดนะคะ เราจะไปขอข้อมูลจากท่านนายกเทศบาลนะคะตำบลปากน้ำปราณค่ะ เดี๋ยวไปพบกับท่านเลยค่ะ
เราทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคนโกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะไอก็อยู่ที่ตลาดแล้ว แล้วก็มาพบคนสำคัญท่านหนึ่งนะคะ ก็คือนายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำปราณค่ะ ต้องขอกราบสวัสดีท่านด้วยค่ะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า ท่านนายก X นี
ใช่ค่รับ
เราอุ๊ยทำไมยังหนุ่มอยู่เลย <laughs> อยากจะทราบเรื่องราวของตลาดค่ะ ที่นี่ตลาดไอ้เดินเห็นว่า สะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นอะไรเลย มีมาตรฐานยังไงคะในการที่เราจะแบบดูแลตลาดให้เป็น ถูกหลักอนามัยอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับตลาดสดแห่งนี้เป็นตลาดของเทศบาลนะครับเป็นตลาดเทศบาลนะครับเราเนี่ยก็เน้นสะอาดแล้วก็
ของเทศบาล
สดนะครับทำให้คนเนี่ยมาจับจ่าย อย่างสบายใจครับ
แล้วเรามีมาตรการหรือว่ามีมาตรฐานในการที่จะคัดสารสินค้าเข้ามาขายในตลาดยังไงบ้างคะ มีเกณฑ์มาตรฐานอะไรยังไงไหม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับคือเป็นชาวประมงพวกปลาพวกอะไรเนี่ยปากน้ำเนี่ยมันอยู่ติดกับทะเลอยู่แล้วมันเป็นแหล่งส่งออกสัตว์น้ำอยู่แล้วทำให้เราได้วัตถุดิบประมงเนี่ยที่สด
ค่ะ ค่ะ
คนเรือเนี่ยอาจจะมาขายโดยตรงเองเลยนะครับแล้วก็มีแม่ค้าที่รับซื้อจากเรือเนี่ยเป็นประจำของก็จะไม่ค้างพวกผักพวกอะไรพวกเนี้ยครับก็เป็นสินค้าที่ชาวบ้านเนี่ยปลูกส่วนใหญ่นะครับ
อ๋อ อ๋อก็คือออร์แกนิกไม่มีสารพิษแน่นอน
ก็ ก็ ต้องบอกว่าเดี๋ยวเนี้ยมันก็อาจจะไม่100%ในเรื่องของสารเคมีแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็
อ่าฮะ
ทำให้มันปลอดภัยมากที่สุดแล้วก็จะมีช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยว เว้นการที่ว่าเราฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยครับบำรุงเสร็จแล้วมันจะมีเวลานับถึงจะค่อยมาเก็บเกี่ยวมันก็ทำให้ คนบริโภคเนี่ยปลอดภัยครับ
ค่ะวันนี้ไอต้องขอขอบคุณท่านนายกมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปในช่วงทัวร์ทั่วตลาดกันค่ะ
Forgive, oh don't ask why.
Let our worries dissolve, washed by water so clear. Fresh
ค่ะตอนนี้นะคะไอซ์ก็อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลปากน้ำปราณนะคะ เดี๋ยวไอซ์จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปช็อปของสดๆ แล้วก็ไปเจอเจ้าของร้านที่จะมาทำอาหารให้เราในวันนี้ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมตลาดทั่วตลาดเลย ตามไอซ์ไปเลยค่ะ
Songkran, Songkran, a time to start anew. May you
วันนี้พี่ปุ้ยจะทำเมนูอะไรคะเนี่ย
วันนี้ก็มีเป็น3เมนูนะคะ เมนูแรกก็จะเป็นปลากระพงผัดขึ้นฉ่าย แล้วก็จะเป็นกะเพราปลาโอ แล้วก็จะเป็นปลาทูต้มเค็มค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องซื้ออะไรก่อนคะเนี่ย
ปลากระพงขึ้นฉ่ายค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องเป็นผักขึ้นฉ่าย
ใช่
ผักขึ้นฉ่าย แล้วก็จะเป็นขิงซอย
ขิงซอยที่แบบสำเร็จแล้วเนาะ
ได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นผักขึ้นฉ่าย2 กรัมนี่ แล้วก็จะเป็นพริกอ่อน
อันนี้เขาเรียกพริกอะไรนะคะ
พริกชี้ฟ้าพริกอ่อนก็ได้ค่ะ ใส่
ที่นี่เขาเปิดเช้าเลยเหรอคะตลาด
เปิดตี 5ก็เปิดแล้วอะค่ะ
5เปิดแล้วตลาดวายกี่โมง
ตลาดวายก็ประมาณ9 โมงเช้าอะค่ะ
9 โมงเช้าเพราะฉะนั้นเช้าเช้านี่ต้องรีบมา
ค่ะ ก็มาถึงตลาดมาจ่ายก็ประมาณ6 โมงเช้าอะค่ะ
มีทั้งอาหารมีทั้งวัตถุดิบที่เป็นพวกปลาหมูกุ้งไก่มีทุกอย่างแล้วก็มี
เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ
ของสดนะคะ110 บาทหุยในราคา110 บาทเองค่ะ หุยเจอปลากระพงแล้วตัวใหญ่มาก อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ปลากระพงใช่ไหมคะอันนี้ประเภทเดียวกันไหมทำไมเขาไซส์ใหญ่จัง แล้วอันนี้คะ อ๋อ มีความแตกต่างปลาทะเลจะตัวใหญ่นะคะ ส่วนปลากระพงฟาร์มเนี่ยก็จะตัวไซส์ประมาณนี้ เราจะใช้แบบไหนคะ
จะใช้แบบตัวประมาณเนี้ยค่ะ
ไซส์นี้เนาะ
ไซส์เนี้ยค่ะ
นี่หนูก็สดดิ ปากหนูแดง
เนี่ยค่ะสดค่ะ
เกี่ยวกันด้วยอ่ะ
อันนี้ปลากระพงก็
อันนี้
แล่
อันนี้ปลาดุกเหรอคะ
เป็นชิ้นๆแล้วก็ทอดผัดขึ้นฉ่าย
วิสะดวกสบายทำให้ด้วย
แม่ค้าทำให้ด้วย
นะคะคิดตังค่าทำไหมคะ
ลูกค้าประจำ
ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบครบหมดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำอาหารในช่วงชิมขโมงโฉงเฉงกันเลยค่ะ เยอะเลย มีหน้าล่ะร้านลูกค้าเยอะ อร่อยจริงๆ แล้วพี่เขาไม่ได้ตวงอะไรมากเลยนะ จริงๆก็อร่อยมาจากไอซ์ด้วยนะ
ได้ค่ะ
วันนี้ไอซ์ confirm นะคะจากเมนูร้านปุ้มปุ้ยกะเพราแซ่บนะคะ ร้านของพี่ปุ้ยคนสวยของเรา เมนูนี้อร่อยค่ะ
心想事成进步。
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ บิ๊กซี
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาจาก จ่ายตลาดแล้วนี่แล้ววันนี้นะคะพี่ปุ้ยเจ้าของร้านปุ้มปุ้ยกะเพราแซ่บวันนี้จะมาทำเมนูอะไรให้ไอซ์ได้ชิมคะ
ค่ะ ปลากระพงผัดขึ้นฉ่ายค่ะ
นี่มีส่วนผสมอะไรบ้าง
ค่ะ ก็มีปลากระพงมี
ขึ้น
ตั้งโอหรือไม่ก็ขึ้นฉ่ายแล้วก็ขิงซอยแล้วก็พริกชี้ฟ้า
ขึ้นช่ายค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเต้าเจี้ยวซอสหอยนางรมน้ำตาลทราย
หนึ่ง
แล้วก็เป็นน้ำสต๊อกสูตรที่ร้านนะคะ
อ๋อนี่สูตรที่ร้านเองทำเอง
อ่าค่ะค่ะ
งั้นเราไม่รีรอค่ะเพราะว่าตอนนี้ไอซ์ก็เริ่มอยากจะชิมแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งกระทะกันก่อนเลยนะคะเริ่มด้วยเมื่อกี้ที่เราไปตลาดมาได้ปลากระพงมา
อ่า อ่าค่ะ
นี่สดๆเลย
อ่าปลากระพงต้องทอดก่อนนะคะ
ทอดให้กรอบ
ค่ะมันจะเหลืองมันจะผัดแล้วจะหอมค่ะ
กรอบ กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมคะ ทำไมเราต้องเอาหลังลงก่อนคะ
เพราะว่าข้างหลังมันจะสุก
อ๋อ
ยากกว่าค่ะ ถ้าเอาข้างหน้าลงมันจะแบบมันจะเหลืองก่อนไหม้ก่อนนะ
ใช้เวลานานไหมคะเนี่ยในการทอดปลา
ก็ประมาณสัก3 นาทีค่ะ
3 นาที เราต้องใช้ไฟ
ไฟปานกลางค่ะถ้าไฟแรงเกินแล้วมันจะไหม้ก่อนอาจ้ะมันจะไม่เหลือง
ข้างนอกไหม้ ก่อนที่จะสุก อ๋อค่ะเดี๋ยวพอทอดเสร็จเราต้องให้สะเด็ดน้ำมันได้ไหมคะ
ค่ะ ไม่ต้องสะเด็ดก็ได้เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องลงไปผัดกับน้ำมันอีกทีค่ะ
อ๋อมันก็ต้องมีน้ำมันอยู่แล้วแค่เอามาพักไว้ก่อนใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
อันนี้เราได้ยังคะสีแบบนี้
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
โอ้ยเหลืองแล้ว
เหลือง
น่าจะกรอบนอกนุ่มใน อ่ะ เดี๋ยวเรามาพักไว้ตรงนี้ก่อนเลย อุ้ยหอมอ่ะเนี่ยของสดเวลาทอดมาเนี่ยหอม หอมมากเลยด้วย
ต้องเอา
ตอนนี้เราได้ปลาเราพักไว้ก่อนนะคะน้ำซุปนี่มีส่วนผสมของอะไรบ้างคะเนี่ย
แล้วก็จะปรุง มีพวกผงปรุงรสอะค่ะแล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันหอย
อ๋อเขาไม่ได้เคี่ยวกับน้ำมันเนาะ
ค่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทรายนิดหน่อย แล้วก็จะเป็นน้ำสต๊อกนิดหนึ่งค่ะ
นี่นะ
นั่นค่ะ
โอเค
แล้วต่อไปก็จะเป็นขิงซอย
ซอย
ขอให้ใส่หอมๆอะค่ะนะคะแล้วก็จะเป็นพริกชี้ฟ้า
อ๋อ พริกชี้ฟ้า
อ่า
ไม่เล่นกับไอ้ด้วย
อีกนิดหนึ่งค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาคลุกลงไป
อันนี้เราพอน้ำขลุกขลิกใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
โอ้ เป็นน้ำซุปตัวนี้ใช่ไหมคะแห้งไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อีกนิดนึงค่ะ โอเค
ไอสามารถเป็นลูกมือที่ร้านได้ไหมคะลักษณะดู
ได้ค่ะได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นใส่ตั้งโอเลยค่ะผัดขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายหรือว่าตั้งโอนะคะ ใกล้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะใกล้ที่จะ ได้เสิร์ฟความอร่อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูปลากระพงผัดขึ้นช่ายค่ะ
นี่ค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าไอซ์อยากชิมฝีมือผู้ช่วยตัวเองค่ะเดี๋ยวไอซ์จะตักแบ่งนะคะอันนี้เรียกเมนูอีกครั้งค่ะ
ว่าปลากระพงผัดขึ้นช่ายค่ะ
ปลากระพงผัดขึ้นช่ายนะคะ อร่อยไม่ต้องชิมโอเค
รับรองอร่อยค่ะ <laughs> รับรองฝีมือค่ะอร่อยแน่นอนค่ะ
นี่นะ เดี๋ยวรอให้มันหายร้อนนิดนึง หอมหอม ขิงแล้วก็ขึ้นช่าย
ขิงซอย
สงกรานต์สงกรานต์新年祝福万事如意
สุดยอดเลย มีหน้าล่ะร้านลูกค้าเยอะ อร่อยจริงๆแล้วพี่เขาไม่ได้ตวงอะไรมากเลยนะ จริงๆก็อร่อยมาจากไอซ์ด้วยนะ
ค่ะได้ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ไอซ์ confirm นะคะจากเมนูร้าน ปุ้มปุ้ยกะเพราแซ่บนะคะร้านของพี่ปุ้ยคนสวยของเรา
ค่ะ ค่ะ
เมนูนี้อร่อยค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะเรามีหนองโพที่จะมาแจกให้กับพี่ๆน้องๆชาวตลาดปากน้ำปราณด้วยนะคะนี่ที่อยู่ด้านหน้าของไอซ์เดี๋ยวเราจะแจกให้หมดเลยนะคะของเรามีหลายรสค่ะมีกาแฟ รสจืดช็อกโกแลต แล้วก็รสหวานค่ะ เอาละค่ะพี่ปุ้ยค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆเลยเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมไปด้วยเลยนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการหมดลงแล้วน่าเสียดายมากๆเลยค่ะพี่ปุ้ยแต่ไม่ต้องห่วงค่ะ
ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์นะคะเปิดรอเลยทางช่อง 3 SD นะคะเจอกับไอซี่ตรีชดานะคะในรายการเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ไอซ์กับพี่ปุ้ยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Qui planent un jour deviendront vrais.